สวัสดีตอนเช้าแบบว่ายังไม่ได้ล้างหน้าล้างตานะรีบลุกจากที่นอนค่ะ แล้วก็มานี่เลยมารอรถกับข้าวนะคะ จะมาซื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมูค่ะ ได้มาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกัน ได้เป็นแกงคั่วหมูผักหวานนะ ตอนนี้ผักหวานเต็มเลยค่ะ ฝนตกมาหลายวันนะ ดูสิคะยอดสวยๆน่ากินมากเลย แล้วก็ผัดแบบนี้นะคะ ใส่หมูไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย น้ำปลาน้ำตาลนิดจบเลยค่ะ ผัดๆให้ทั่วกันนะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานค่ะ กลิ่นหอมละมุนมากเลยทำแบบเนี้ยอร่อยมากเพราะมันแห้งๆนะคะ ไปเก็บยอดชายาแล้วก็ยอดผักบุ้งอ่อนๆเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แบบนี้แหละน้องไก่ชอบ เราก็จะมาหั่นแบบให้ฝอยๆสักนิดนึงนะคะ ดูสิโดนรุมถึงเลย ไก่วิ่งเข้าหาเต็มเลยค่ะ ผสมเข้าไปแล้วก็หัวอาหารแล้วก็ลำให้เขานิดนึงนะ ขยำขยำแล้วก็มีวิตามินด้วยค่ะ อย่าลืมใส่ไปด้วยนะน้องไก่ชอบกิน กินกันอย่างเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องกันนะว่าจะไข่สักกี่ใบนะคะ แล้วพอน้องเขาอิ่มนะคะ น้องก็จะมาขุดหลุมแบบนี้เลยนะ เต็มไปหมดเลย ทิ้งเวลาสักระยะหนึ่งค่ะ น้องไก่เนี่ยก็ออกไข่มาเพียบเลยนะ แล้วดูสิหวงหรือไม่หวงค่ะตามดูนะคะ เพียบเลยมีแต่ลูกสวยๆ เก็บไข่น้องไก่มาเรียบร้อยแล้วนะ รถก็มาจัดการกับตัวเองค่ะ อาหารเช้าก็จะกินสายนิดนึงนะคะ เมนูก็นี่เลยนะ แค่อย่างเดียวค่ะ แกงผักหวานนั่นแหละ แล้วก็ข้าวนิดนึงค่ะ อร่อยมาก แล้วก็กินได้เยอะนะ คิดว่ากินข้างนอกเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปตักข้าวบ่อยค่ะ สรุปนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มมาอีกจานนึงนะ เดินเข้าไปตักข้าวเฉยเลย มะม่วงที่บ้านเนี่ยยังมีเยอะอยู่เลยนะ ร่วงมาเต็มเลยค่ะ เช่นมะม่วงแก้ว มะม่วงแก้มแดง มะม่วงอกล่องน้ำดอกไม้เนี่ย จับมาผสมรวมกันให้หมดค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มาสับๆๆแบบนี้ง่ายมากเลยนะทุกคน แล้วก็เร็วด้วยค่ะ เราจะมาทำมะม่วงกวนอีกแล้ว แล้วก็เอาไปกวนๆค่ะ ใช้เวลานานมากนะตรงนี้นะคะ ประมาณเกือบ2ชั่วโมงได้เนี่ย รถก็ทำไปทำมาวิ่งไปวิ่งมาให้แม่มาดูด้วยค่ะ แล้วก็ไปได้มะยงชิดมานะคะ ที่ยังมีอยู่นะ มันร่วงมาค่ะ เก็บมาล้างๆนะ แล้วก็มานั่งกินแล้วก็กวนมะม่วงไปพร้อมค่ะ โอ้ เข้าบรรยากาศรสชาติดีจริงๆ มะยงชิดเนี่ยก็ยังพอมีหลงเหลือให้กินอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ามันอยู่บนยอดสุดนั่นเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะปีนขึ้นไปตัดกิ่งมันค่ะ เอาให้หมดต้นเลย มะม่วงกวนเนี่ยเสร็จแล้วนะ รอให้มันเย็นค่ะ รถก็อยากกินมะม่วงขึ้นมาทันทีทันใดนะ ก็เลยไปเด็ดมาค่ะ แล้วดูสิ มันเหลืองตรงก้นประมาณนี้แล้วนะคะ อร่อยอ่ะ กินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบแบบเนี้ย ออกหวานกรอบมากเลยค่ะ ถ้ากินแบบดิบๆเนี่ยมะม่วงพันธุ์เนี่ยจะไม่อร่อยนะ จืดมาก อยู่ที่สเปนเนี่ยหามะม่วงกินยากมากเลยนะคะ ถ้าจะได้รสชาติแบบไทยๆเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แถมราคาก็แพงแพงนะ ส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศบราซิลนะคะ รสชาติก็งั้นๆแหละค่ะ เหมือนกินพลาสติกเลย มาดูมะม่วงที่เรากวนไว้ดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็เซ็ตตัวเต็มที่แล้วนะ แต่ว่าก็ยังร้อนอยู่ค่ะ อดใจรอไม่ไหวนะคะ อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ แดดแรงแรง รถก็เลยปั่นแบบว่าร้อนๆหน่อยๆแบบนี้นะ ก็ปั่นไม่นานค่ะ ให้มันละเอียดนะ มันจะได้ดูออกมาเนื้อเนียนๆสวยๆนะคะ ตรงนี้ก็เสร็จมาแล้วนะ ดูสิคะ โอ้โห เนื้อมันแบบโคตรมะม่วง 100% เลยนะทุกคนบอกให้ นี่แม่ไม่ได้ผสมอะไรสักอย่างเลยนะ น้ำก็ไม่ใส่ให้มันเหลวๆนะ นี่เนื้อข้นมาก มาอยู่เมืองไทยรอบนี้นะ สู้กับชีวิตมาก สู้กับแดดมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมาตากมะม่วงนะคะ ทำความสะอาดโต๊ะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ ยกออกมาค่ะ ให้ดูผลงาน โอ้สวยอลังการ เราก็จะมาตักใส่ถาดก่อนนะคะ ไม่เยอะมากนะ แต่ว่าอย่างหนาค่ะว่าเลยนะ
อย่าง
เราทำกินเองอะ เราก็เน้นเนื้อค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ที่เขาทำขายเนี่ย มันจะออกใสๆเหลวๆค่ะ แล้วก็แผ่นบางๆนะ หวานปลาแรมไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนร้อนมากเลยขอบอก ตอนนี้ก็อยู่บนต้นมะยงชิดนะคะ ทุกคนพร้อมกับเลื่อยอันเล็กหนึ่งอันนะคะ เราก็จะมาตัดกิ่งมันออกไปให้หมดเลยนะ แล้วดูสิมันร่วงมาเต็มพื้นนะคะ เราก็จะมาจัดเก็บมันค่ะ อาจจะมีร่วงแบบว่าแตกๆมั่งนะ แต่ก็ไม่สนใจค่ะ เราจะเก็บไปให้หมดเลย ล้างให้สะอาดนะคะ รอบนี้บอกตามตรงว่าไม่เหลือแล้วนะคะมะยงชิด รถตัดออกมาหมดแล้วนะ เก็บค่ะ เราจะกินให้อร่อยๆเลยนะคะ รอบสุดท้ายที่เราได้มานะ เยอะเต็มกำมังเช่นเคยค่ะ รสชาติของมะยงชิดตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันสุกเต็มที่มากๆ ฉ่ำสุดๆเลยค่ะ เอามะยงชิดไปไว้บนโต๊ะก่อนนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ต้นมะม่วงต้นนี้ก่อน เพราะว่าแมลงวันทองมันเยอะมากเลยนะ มันจะมีบางลูกที่แบบว่ามันแตกมันหรือว่ามันช้ำข้างในนะคะ แมลงวันทองมันไปเจาะแล้วมันก็เน่าค่ะ กินไม่อร่อยนะ พ่อก็มาช่วยเด็ดด้วยนะคะ มันก็แบบว่าใหญ่มากมโหฬารเลยนะทุกคนบอกให้พันธุ์นี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ แต่ขอบอกว่ามันก็กินอร่อยเหมือนเดิมดูสิประมาณเกือบกิโลได้เลยนะเนี่ย สุดยอดมากแล้วกินแบบว่าอิ่มเลยนะ จะมีบางลูกที่ว่ามันเหลืองตรงตูดมันแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีแล้วกันนะ มาเก็บบ่มไว้ด้านนี้นะ ทุกอย่างของมะม่วงค่ะ แล้วก็เดินไปเก็บอีกฝั่งนึงนะคะ ก็ได้มาอีกเพียบเลยนะ ทั้งมะม่วงแก้ว ทั้งมะม่วงกะล่อนค่ะ เราก็จะได้ทำมะม่วงกวนอีกแล้ว รอบก่อนหน้าที่ตากไว้เนี่ยก็แห้งสนิทมากแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดให้มันเป็นแผ่นๆแบบนี้นะ เพราะว่ารถทำเป็นแผ่นใหญ่นะคะ ก็จะม้วนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเก็บใส่ถุงนะ จะได้เอาไปฝากคุณปู่คุณย่านะคะ และรอบนี้นะบอกตามตรงว่าทำเองค่ะ มันก็จะออกหนาๆไปชนิดแบบว่าไม่ได้ดูอะไรเลยนะ พี่ชายยังบอกว่าทำไมทำหนามากขนาดนี้ มันต้องบางกว่านี้สิ รู้จักมะม่วงกะล่อนกันไหมจ๊ะ เป็นแบบโบราณเลยนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยสุดยอดมาก แล้วก็กลิ่นหอมหอมค่ะ เราก็จะเอามาทำเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ก็คือมะม่วงกะล่อนตากค่ะ ฝานๆแบบนี้นะ ให้เหลือแค่เมล็ดแห้งๆไปเลย จากนั้นเราก็จะมาเทใส่กะละมังค่ะ แล้วก็มาใส่เกลือนะคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ต้องใส่เกลือเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะกลิ่นหอมมากเลยดูโอ้ยบอกตามตรงทุกคนกลิ่นหวานละมุนมากเลยอะหอมหอมคนไม่ต้องให้มันแรงมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อมันจะเละนะ เราก็จะเอามาตากแดดค่ะ ตากให้มันแห้งเลยนะ พอตอนมันแห้งเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วไม่อยากจะบอกรสชาติแบบนะโอ้ยอร่อยจริงๆค่ะ กินแบบว่า เข็ดฟันเหนียวฟันไปหมดเลย พอช่วงเย็นเนี่ยก็ได้เวลาทำกับข้าวนะ วันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือน้ำตกนะ เอาหมูสามชั้นที่ซื้อมาแล้วเข้าเตาอบเลยค่ะ แล้วก็เดินมาที่หน้าบ้านนะ เพราะว่ามีชะอมที่มันแตกยอดเยอะมากเลย ฝนตกทีนะมันก็ออกมาเต็มเลยค่ะ แล้วให้ดูผลงานเนี่ยเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ เต็มขนาดนี้เลยนะ ช่วงระหว่างที่กำลังเก็บยอดชะอมอยู่เนี่ย พี่ชายเขาก็เลิกงานมาพอดี เขาก็จัดการเข้าครัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำน้ำตกเนี่ยให้กับพ่อกับแม่นะคะ ส่วนรถก็ เด็ดชะอมเสร็จแล้วเนี่ย แม่ก็บอกว่าอยากจะกินมะม่วงนะคะ เราก็เอามะม่วงสุกเนี่ยมาปลอกให้ค่ะ แม่ก็ชอบกินกับข้าวกันนะทั้งสองคนเลย ได้เมนูถูกใจค่ะ เป็นน้ำตกจานใหญ่ ๆ เลยนะ แล้วก็มะม่วงสุกค่ะ อยู่เมืองไทยเนี่ยหลายเดือนแล้วนะคะ มีงานให้ทำทั้งวันทุกวันเลยนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อน และดูสิพี่ชายได้ปลาช่อนมาตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เป็นเมนูแกงปลาช่อนละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีจ้า